นี่ทำอะไรวะ
อะไร
มึงทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
เผาข้าวหลามมันดิลูกพี่สั่งเนาะ
เผาข้าวหลาม ทุกอย่าง
มันร้อนมันละอู้อย่างเดียวซุกมันซุกแล้ว มันเริ่มถอกขึ้นแล้ว
โอ้ เอ้า นี่ก็เผาแบบนี้เลย
อันนี้มันเป็นสูตรเนาะแกงเราตรงนี้เดี๋ยวหาซาอูนไหมล่ะให้มันมาดูดมาประดุก <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวเรารอกินอย่างเดียว กระบอกเล็กห้ามยุ่งนะของพี่นางเขาหวงเด็ดขาดเลยต้องนับเลย4กระบอกยอดแบงค์เนี่ย
โอ้เหรอ เขาว่างั้นเหรอ
เขาสั่งแล้ว
นี่ใช้เวลากี่ชั่วโมงกว่าจะได้กิน
ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
ใช่แกงเราต้องงี้แหละ
1 ชั่วโมงพอดี
ชอบทำอะไรเกินดีนั่นแหละใช่เลย ไอ้ที่ดีๆไม่ท
แบบนี้นี่ต้องคอยเขี่ย คอยเขี่ยตลอดใช่ไหม
ำนู่นดูนี่ดูนี่อะไรยิกนี่หันมาดู ใช้ถ่านที่มีค่าพี่นาวไงเผาเลยใช่ไหม
นี่อะไรปลา
ป่า
นี่ก็ปลาเผา
มันเป็นสูตรของเราไอ้ตรงนี้ไว้ก่อน
เราต้องคอยเขี่ยถ่านตลอดนี้หรือว่ายังไง
ใช่เราปรับเวลาเราปรับขนาดมัน
อ๋อ
นี่พี่นางมา
ทำแบบนี้นะครับพี่น้องใช้เวลาประมาณ
ใส่เกลืออยู่ข้างในเนี่ย
1ชั่วโมง
1 ชั่วโมง
เดี๋ยวเลย พูด
ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่านะ1 ชั่วโมงเดี๋ยวก็รู้ จะสุกหรือว่าจะดิบ
ได้ ไม่ได้ไม่ใช่ฉันล่ะ เปิดมาแม่งไอ้ปุ้ยเหี้ยดำปีแล้วไม่บ้าเอ้ย
<laughs> นี่หน้าตาคนเผา
สูตรเราจำอร่อยทุกอย่างจำสูตรไม่ได้
สูตรใครนะ
สูตรแม่ฉันอร่อยทุกอย่างจำสูตรไม่ได้
สูตรแม่บอก
ใช่ เมียเขาบอกจนเหนื่อยเขาไม่อยากอยู่ด้วยแล้ว
นี่นะครับเราตั้งเลย
ใช่เราไม่ต้องใช้อะไรให้เรื่องมากอยู่วุ่นวาย
เห็นไหม เราก็จับตั้งเลย
อันนี้พี่นางห่อหนาใช่ไหม
สองชั้น
ตั้งตรงๆเลยขุดหลุมหน่อยหนึ่ง
นี่ออกเห็นไหม พี่นางส่งกระบอกดิ หุ่นนะเอ๋ของเขานะน้อยๆของพี่นางเขายุ่งไม่ได้เลย
ไม่ได้ยังไม่ได้
ยุ่งไม่ได้เขาขอ หุ่นน่ะเหลืองกำลังนี่เลยนะ
เอามีดลงมาปอกกันไหมล่ะ
โอ้ยพี่นางให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวเอาไปบอก
บอกเล็กอ่ะ
มันยังไม่สุกเลยไม่ใช่นี่
มันเริ่มละอุไอ้นี่ก็กัดก็หมาก็ดีแต่น้อยหานี่ มันคือนะพี่อู๋แกดูเถอะไม่เว้ย
คือ
พี่นางมาส่องไฟฝั่งนี้หน่อย แกส่งไปแล้วก็บอกรู้พี่อู๋ถ่ายมันดูสวยเลยนะสี
เมนูเผาข้าวหลามสูตร แม่บอก
จำสูตรไม่ได้อร่อยทุกกระบอกจำสูตรไม่ได้ อะไรใส่อะไร
ต้องใส่เกลือไหม
ใส่ไหมนิดนึง
ใส่อะไรบ้าง
หัวกะทิ
ใส่หัวกะทิ
แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยที่ต้องควรใส่
ฮะ
อันดับสุดท้ายเลยห้ามลืมต้องควรใส่
อะไรนะ
ใจ
ใส่ใจ
ได้ตั้งใจไงต้องใส่ใจด้วยมันถึงอร่อย
มันอู่เรานะครับ อู่รถเกี่ยว นี่แหละ
ป้าบอกว่าไงปะ
เผาอยู่หน้าอู่นี่แหละ
ป้าบอกว่าดีเลยไอ้นายมึงเก็บขยะหลังบ้านไปเผากูด้วย <laughs> หมาคนเก็บอยู่แล้ว
<laughs>
มึงไม่เอาทุกที่เลยว่าเอาไปเลยวะ ทำไมมึงมาเอาเข่าบ้านป้าวะ
เราจะทำขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะตอนตัดไม้ตัดอะไรลืม
เออทำไมเราไม่ถ่ายตอนนั้น
ผมก็ลืมครับขอโทษที มัวแต่ยุ่งๆเลย
ตอนจำได้ไหมที่ตาจะเอาบอกใหญ่มันโดนไฟแล้วเห็นไหมเล็กลงเล็กลงเล็กลงเลย
มาเปิดคนหล่อดูสิคนหล่อได้รางวัลอะไรลูก เอาแม่ไปทำด้วยได้ไหม เอาหน้าแม่ไปทำด้วยได้ไหม
ยังไงปลาเผาก็มี
ข้าวหลามเผา ปลาเผาด้วย
ตะบู้มาพอดีตะบู้ไปหมาอย่าง
จะไหม้บอกนะ พี่นางบอกห่อสองชั้น
เราทำไมเราไม่เอาฟืนใส่ ข้างๆเลยมันจะได้ทุกไป
มันสุกแล้วรอมันละอูอย่างเดียว
อ๋อ
มันใหม่
ถ้างั้นมันจะใหม่นะ
แกจำได้ไหมปีนั้นที่เผาแล้วแกบอกปูทำไมมันเป็นสีแบบนี้แบบนี้แต่ไฟมันแรงเกินอันนี้มันรอมันละอูแล้ว
อ๋อ ก็เหมือนกันย่างไก่ย่างอะไรเนาะเหมือนกันเนาะ
ใช่ สูตรเดียวกับเราเนี่ยแหละพี่อู
เออให้มัน
แกไม่น่าลือกระท่อมนั่นออกเลยกระท่อมปลาดุก
ดูนะครับ ไม่ต้องให้ถ่านมันอยู่ใกล้กระบอกเกินไปเนาะ
ตรงไร
ถ้างั้นไฟมันแรงเกิน
เพราะตอนนี้มันเพราะกระบอกมันเริ่มหัวมันถอกขึ้นเลยนะ2-3 อันละ
โอเคเดี๋ยวค่อยดูความคืบหน้าครับ
ตอนผ่าอย่าถ่ายเลยอายเขา มันเป็นสียี่วะ ข้าวหลามช็อกโกแลตใส่โกโก้ด้วย
นี่ฝีมือคนปรุง
แกจะประจำไหมนะพี่โอ๋ถ้าฉันไปทำอย่างเงี้ย มันเหลืองนะพูดถึงน่ะ ไฟกำลังดีเลย นี่รอมันละอุอย่างเดียวเนี่ย
อ่ะโอเค
เนี่ยไม่ได้ ทำไมไประอุ
ผ่านมาแล้ว
หนึ่ง
40
ชั่วโมงพอดี
นาทีรวมไป1 ชั่วโมงพอดี
โอ้ย
มาดูมากู้กัน
มาเก็บบัวเนี่ย แม่ตัวเขาบอกยาว
เก็บกู้ข้าวหลาม
มันพุ่งขึ้นแล้วเด่นเนี่ยเห็นไหม มันถอกแล้ว
รู้ได้ไงว่ามันสุกวะ
นี่มันถอกขึ้นไงมันฟอง
ไหน มันถอกแบบไหน
แล้วตอนไหม้ตอนเราเผาเนี่ยไหม้น้ำจะเดือดตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะไหลลง
อ๋อมันถอก เนี่ย รอยมันขยับขึ้นเนี่ย
ใช่มันจะตอนแรกมันเนี่ยจมไปอยู่นี่
อ๋อมันดันขึ้น
นี่มันขึ้นแล้วตรงเนี้ยเวลาเผาไหม้มันจะ เดือดพอมันยุดเดือดคือสุกเลย
อ๋อ
แค่นี้ให้มันละอุเฉย
ดูไว้นะครับพี่น้อง
ๆนี่
เผาข้าวหลามสูตรแม่บอก
แกว่าจำสูตรไม่ได้ พี่เกบอกมึงจะเริ่มพี่นะจ้าวะก่อนออกไป แต่หาทำกินเล่นไปรอยแปลกแล้วพวกเรา เดี๋ยวไปหาปลาช่อนก่อนเราทำหลามไม้ไผ่กินดีไหม
ไปหาไหนล่ะ
ไม่ยากหรอก ไม่ได้ ปลาก็หาไก่ก็ได้หลาม มันก็คือลูกเดพี่อู๋อะ เนาะ อันนี้เอาไว้ก่อน
ปลาช่อนยังไม่สุกใช่ไหม
ถ้ากินแบบซาอูนอ่ะมันก็ได้
<laughs> เจีย
พออย่างนี้พึ่งพริกไง พี่นางจะหอมนู้ตามจริงก็ต้องหอมฝั่งนี้ด้านเนี่ยมันปิ้นไม่ได้อย่างนั้นน่ะ รอละอู้อย่างเดียว แต่ก็บอกใหญ่ๆก็เห็นไหมเบาวิวเลย
อืม
นี่ก็ไปปล่อยให้เย็นให้มันแห้ง
เหมือน มันแฟบไป
ฮะ มันร้อน ว้าย เอา ไปจิ้มลงงั้นเหรอ โหเสียงเดือดเลยพี่อู๋ นี่ของพี่นางก็งั้นเนี่ยน้อย
เอานี่เก็บกู้นะครับครบ1 ชั่วโมง
ครบเหลือแต่ปลาเลยทีนี้
ไปยกไป ปลาทิ้งไว้นี่ก่อน
ปลาต้องทิ้งไว้
เราต้องปล่อยไว้ให้มันเย็นก่อนใช่ไหม
ใช่เราต้องยกไปบ้านได้แล้วตอนนี้เอาไว้นี่แหละ
ถึงจะผ่าได้
ยกกันสองคนทีนี้
เอาโอเค
ไป นี่แหละ มันตุกไม่เหวย
ทุกเนาะมาดูรุ่นพร้อมกันครับ
ไม่ตุกก็จะโทษใครเนี่ย
ระหว่างรอข้าวหลามนี่ ดูปลาช่อนก่อน
มันแม่นแนวไม่เว้ย
ปลาช่อนมก
โอเค บอกดิ
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ย หลานใส่น้ำจิ้มให้ซะแล้ว
ยังไม่ทุกดีนะเนี่ยไฟแม่งมดก่อน
เฮ้ยยังไม่สุกเลยทางนี้ยังไม่สุกเลย
สุกแล้ว
ยังเลย
สุกไหมเนี่ย
โอ๊ตรสนิ่มยัง
มันอบนะ
มันนิ่ม มันนิ่มเลยมันเละเลยแหละเนี่ย
มันไม่ใหม่ไงเพราะว่ามันห่อฟอยล์
ให้ ใช่แต่ต้องดูก่อน
มันก็เลยไม่ใหม่
ถ่านมันหาคือถ่านจะหมดแล้ว อุ้ยร้อนเลย
เฮ้ยสุกจริงว่ะ
โอ้ปลา
โอ
มันสุกแต่มันเหมือนแต่เองหนึ่งอ่ะ
้
โอ้
ห่อฟอยล์คือมันไม่ใหม่นะ
เออมันสุกจนมันเละมึงว่ามันไม่สุกได้ไง
เป็นไง
คุณใหม่เลยนะทางนี้
คิดตรงอีกฝั่งนึงเราคิดไฟปินกินได้รัด
มันจะเอาซ้ำไหนอีก
รู้แต่มันนี่ไง
เนี่ยตัวใหญ่
มันละ
ปลาช่อนตัวนี้หางมันคดว่ะ
มันยังไม่แห้งเด้
มันไปซื้อใครมา
เอาไง
ลองปอกเปลือกดู
มา2 โลแล้ววะ
มันยังไม่100%นะ
มันจะไม่ลอยไง
มันสุกแล้วมันนิ่มขนาดนี้
โอ้ไง
งูนะ
โอ้ยมันละอู้ในแล้ว
โอ้ย
เอ้ยมันแห้งแล้วข้างในมันแห้งแล้ว
ไปมุมนี้เด้ มันรู้ไงพี่บูดูตรงพุงด้วยโอ้
มันละอูแล้วงู
โอ
เรียบร้อย
นะมั้นสุกกิน
ย
จะได้ขึ้นภัตตาคาร
มันกินไม่ได้เนี่ย
ทิ้งโยนทิ้ง
ยอมเป็นหมาเด้อเดี๋ยวกลับบ้าน
มันกินไม่ได้
จะยอมเป็นหมาเด้อ
เอาขึ้นโต๊ะเลยขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะเร็ว
เดี๋ยวขึ้นโต๊ะขึ้นโต๊ะ
ขึ้นโต๊ะ
ปล่อยพับดีๆ
ขึ้นโต๊ะ
เขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย ตัวใหญ่
ตัวนี้ 180
เอาได้อยู่
กูสั่งให้ครอบครัว2 โลแม่งไม่ได้
อ้าวเนี่ยครับปลาช่อนตัวละ
มันสั่งกี่โมง
180 บาท ดู
2 โล180
ไหนต้องจกให้ดูดูจกดูข้างในดูมันสุกไหม
แก้ง่ายกว่าเผาอีกเนาะ มันสุด
ปลาช่อนห่อฟอยล์
เอางี้นอนไหน
ถูกมันห่อฟอยล์
อ๋อฝอยเนาะหนังมันไม่ใหม่
มันไม่เหมือน ปิ้งเอาหนังวางนะ
แล้วเย็นกินอะไรแล้วเหรอถึงไม่กินบะหมี่
สุกจริงๆด้วย ปูเปิดไฟฉายส่องดิไม่แน่ใจ
ฮะ
ไม่แน่ใจ
ดูผงขี่มันดิ
เพราะถ่านมันหมดแล้ว
พ่อถามว่าตอนเย็นกินอะไรแล้วเหรอถึงไม่หิว
มันละอุดีเนาะจนมันเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
ก๋วยเตี๋ยว
ดูดิ
จะได้อยู่เด้
เดี๋ยวผมส่องเดี๋ยวผมลองก่อนนะ
กินเค้กไปแล้วอิ่มเลย
ได้อยู่นะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
กำลังดีเลย
อุ้ย
มันไม่สุกดอกเดี๋ยวกูกินเอง
เฮ้ยมันกินไม่ได้บ้า
มันดิบ
เดี๋ยวจิ้มมัน
ดวง
พี่นางแกจำได้ไหมอันไหนที่ว่า
อืม จะได้
จำไม่ได้อ่ะ
แกก็จำไม่ได้
นะ ต้นเผา
วางนอกเดี๋ยวอุดก่อน
มาดูข้าวหลามก่อนข้าวหลามเป็นไงเฮ้ย ได้ยัง
เดี๋ยววางนอกให้มันงั้นมันอมกันร้อนอยู่เนี่ย
ยังไม่เย็นใช่ไหม
ใช่ลูกพี่
อ่ะโอเค
โอ้ยซื้อปลาไปซื้อปลาตัวผู้
เรากินปลาช่อนก่อน
ฮะ
ได้เวลาแล้วครับ หลังจากรอมเย็น ไม่เย็นแล้วตอนเนี้ย
ไม่เย็นแล้วคนร้อนแล้ว
เออ เห็นไหม ลุ้นกันครับ มันจะเป็นยังไง
มันเย็นชาต้องปอกมันเลย
ปรุงเองผ่าเองเผาเอง เป็นไง
ป้าบอกเผาบ่อยๆขยะหลังบ้านกูจะได้ไม่ต้องเผาอ่ะ
เออ ดีเหมือนกันเนาะเผาข้าวหลามเลย
เก็บมึงเอาไปอีกว่ะ
เลยกินเลย ชิมแล้วชิมแล้วหนึ่งกระบอก
มึงไม่มีเขามาหาป้าป้าบอก
มาลุ้นไปพร้อมกันครับเป็นยังไง สูตรแม่บอก
อร่อยจำสูตรไม่ได้
เผาเป็นเวลา1 ชั่วโมง จะว่าเผาก็ไม่ใช่เผาเนาะเขาเรียกย่างนะ
เผาเลยแหละก่อไฟขโมง
นะ เลย ถ้าเผามันต้องดำเลยนี่ไม่ดำอ่ะ
เอาเราไล่ไฟไง คนไม่รู้ก็รอกระบอกดำปีนเนี่ย
หวานไหม หวานไหม อร่อยด้วย
อืม
ใครคนมันมักปลาเผาแบบนี้
อะไร
เขาใส่เครื่องเทศเครื่องรูปกันเลย ยัดตะไคร้ยัด
เอาเฮ้ยเอากระบอก
ลืม ไปถึงก็
นี่เดี๋ยวจะบอกให้ดู
นำมาเปิดดูก่อนที่เป็นไง
นี่
โอ้
นี่เปิดอันนี้ให้
ใส่ยัดให้ด้วย
นี่เราทำนี้เห็นไหม
ใส่ตะไคร้เข้าไป
อ๋อก็ลืม
กระบอกนั้นเอากลับบ้านเลย
ใช่
โอ้
ใช่
ไม่รู้จะซุกไม่ซุกก็เลย
เดี๋ยวซื้อใหม่ซื้อใหม่
รอรุ่นกันใหญ่เลยเนี่ย
ไปให้แม่ชิมด้วย
แม่มร้อนที่อูเอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ไหลๆแล้วเว้ยเฮ้ยปอกกันเร็วหน่อยดีวะ
ฉันก็หิวไม่หอมด้วย
อ๋อประมาณ
มีอะไรบ้างส่วนผสมเนี่ย
บอกใคร
ถั่วน้ำตาลเกลือ
แกวิ่งถาม
ถั่ว
กะทิ
ว่ามีปลาช่อนไหมบอกว่ามี
อะไรตั้งแต่ข้าวเหนียวเลยข้าวเหนียวกิโล
วันนี้ข้าวเหนียว2 กิโลครับ
ข้าวเหนียว2 กิโล
ลอง ออเดิร์ฟก่อน
ไม่เนื้อมันเป็นยังไง
แล้วก็น้ำตาลทราย
2 กิโล
ใส่หมดเลยนี่
ไม่หมดใส่ไปโลครึ่ง
เออน้ำตาลทรายโลครึ่งข้าวเหนียว2 โลอ้าวแล้วอะไรอีก
ใช่เกลือ1 ถุง
เกลือ
ใช่
ถุงเล็กถุงใหญ่
ถุงเล็กครับ
ถุง5 บาทนะ
3 บาทครับ
ถุง 3 บาท แล้วก็อะไรอีก กะทิ
กะทิหัวกะทิครับ
กะทิกี่ขวด
พี่อูบอกขอหวานมันเน้น2 กิโลครับ
โอ้โหกะทิขวดใหญ่2 ขวดนะครับ แล้วอะไรอีก
ถั่วลิสงครับ
ถั่วลิสง กิโลนึง
กิโลนึงครับเน้นกินถั่วครับ
เน้นกินถั่วเรามาเน้นกินข้าวหลามเน้นกินถั่ว
ได้
โอ้ยไอตัวซนมาแล้วนี่ไอตัวซนได้อะไรเนี่ย
แม่ตัวอะไร
สรุปแล้วก็มีแค่นั้นนะครับส่วนผสม
ครับไม่มีอะไรยากครับ
ใช้เวลาในการเผากี่ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงถ้วน
ครับ
มันกลับมา
ๆจะเรียกว่าเผามันก็ไม่ใช่นะผมว่าเขาเรียกว่าย่างมากกว่า ถ้าเผามันต้องให้ไฟลุกเดี๋ยวนี่ไฟไม่ได้ลุกนะ
ตอนแรกมันลุกครับที่ไปดูตอนถ่ายทีหลังอะ
อ๋อ
คือเป็นถ่านระอุแล้วครับ
เราเหมือนเราเอาถ่านมาย่างอะเนาะ
ครับ
เอาถ่านมาใกล้ๆ
ใช้ไฟหัวไฟก่อนครับ
เอาหลังจากลบคลิปเก่าๆออกแล้ว
เจ้าจ่าเราเห็นมา
จักไปยังไงอีกนี่
สรุป
ลบปะวะไข่
เฮ้ย กว่ามึงจะปอกเซ็ตเนี่ยกูว่า
เดี๋ยวเอานั่นขึ้นมาปอกได้เลยนะ
เดี๋ยวคลิปกูก็เต็มอีกแหละ
เอา
เอาก่อนดิ เออเนี่ยคนดูก็รอลุ้นไปพร้อมกันเนี่ย
เดี๋ยวน้องจะให้พี่
เอา ลบยังไงรับสายก่อนเมียโทรมา
ใช่
เอา
วุ่นเลยละ
รับก่อนดูเอา
เหรอ ฮัลโหล
เดี๋ยวคนปอก
เออเห็นไหม
รับสายก่อน
ปอกข้าวหลามอยู่
อย่าเพิ่งโทรมาวางสายไปก่อน นี่
เห็นไหม เครื่องรุ่นนี้กูก็งงเลย
ลองปอกข้าวหลามเมียโทรตามเฉย
โทรใหม่โทรใหม่ เครื่องไม่เป็นไรวะ
เอาปอกให้ดูก่อนเร็วเนี่ย
โทรมาอีกแล้ว เดี๋ยว บอกข้าวหลามยังพี่อูอยู่ กำลังทำอยู่นี่ไง
เสียงในสายบอกซุกไหมเว้ย
<laughs> พี่อูยืนแซวอยู่ดิ
กูก็รอดูมึงอยู่เนี่ย
พี่อูถ่าย
ซุกไหมเว้ย
ข้าวหลามอะไรแกอยู่นี่ไง ไปทำคอนเทนต์อะไรไม่รู้พี่ก็รีบปอกให้พี่อูอยู่ เดี๋ยวพี่ปอกข้าวหลามก่อน ฮะ ก็มีพี่อูพี่บู้ อยู่บ้านกันเนี่ยเดี๋ยวพี่ปอกข้าวหลามก่อนเด้อ โอเคไหม โอเคโอเคทำไมนอนไวใช่วะ โอเค
ใครนอนจ่าเนี่ย
เมียฉัน
นายจะมาให้ดูตา
เมียมึงคนแรกเหรอ
คนแรกคนเดียวนี่แหละ
ยังอยู่เหรอ
ยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อโอเค
เฮ้ยลูกของเรา
ยังไม่ลูกสาวนะ ลูกสาวก็อยู่นั่นน่ะ
เอามาดูสิ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอามาเรามาลุ้นกันเป็นยังไงเทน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  เทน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 ข้าวหลามสูตรแม่บอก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  นี
โอ้ยพี่อู๋แม่งร่อน่ดีว่ะ
หุย อะไรวะ
ดูดิมันใช้ได้มาพับ
อะไรเนี่ย
ไอ้ไผ่ต้นนี้
มันกินได้ไหมเนี่ย
ดูเร็วกะทิหัวกะทิแม่งเต็มเลย
อุ้ยมันเละว่ะ
เละอะไรมันแฉะหัวกะทิ
หัวมันเนาะ อุ้ยถั่วโคตรเยอะเลยว่ะ บ๊อบบี้
อันนี้ไง
บ๊อบบี้
ถั่วไปเยอะเกิน
เอาปอกให้
ถั่วไว้เยอะ
พี่น
สูตรอะไรวะถั่วเยอะจังวะ
างใส่ถั่วหลายไงแล้วหัวกะทิที่ว่าเขาชอบชลบุรีก็คือเนี่ยหัวมันจะขึ้นกะทิไปอยู่บนหัวไง
อ๋อ ถั่วเยอะก็ถั่วหลายนี่เหมือนกันไหมวะ
มันจะไม่ร้อนอย่างนี้
ของกี่บาทเนี่ยยังไม่ได้จ่ายค่าของพี่นางเลยเนี่ย
ใช่ อุ้ย
โอ้โห เป็นไงครับพี่น้อง นี่
อุ้ยมันร่อนดีว่ะพรุ่งนี้จะร่อนกว่านี้อีกเนี่ย
นี่ มองเห็นไหมเนี่ย
ช่ำๆอ่ะเนี่ยหวานมันเลยเอาไป
ช่ำๆเลยเอา
ผ่านพรุ่งนี้จะช่ำกว่านี้อีก
ดูถั่วดิ เห็นถั่วไหม เห็นถั่วไหมครับ
เนี่ย พี่นางใช้ได้กอไผ่ต้นนี้
เอา เฮ้ยลองเปิดดิ
ถั่วแบบมหาศา
หา
โอ้โ
ล
อะไรครับ
ห
ลองเปิดดิเป็นไง
เปิดแบบไหน
เร็วๆ จะลองชิมดู
เปิดแบบไหน
ลอกลอกลอกโอ้โห
ลองออก
ถั่วเยอะมาก
เป็นไงครับ กระบอกแรกเลยเนี่ย
โอ้โห
บอกแรก
โอ้โหล่อหัวซะแล้ว
หัวกะทิบาน
โอ้โหถั่ว
ดู ไปแล้วกะทิ
ใช่ถูกคนนะเนาะ
กะทิไปไงเขาก็ลอยอยู่บนหัว
ไม่เป็นไรเราตัดกำลังไปก่อนเรามีเยอะ มีหลายบอก เอาลองชิมนี่เป็นไง
โอ้โห
อ๋อมันหัวมันจะเละๆใช่ไหมเละกะทิใช่ไหม
อืม
เล็กกะทิไง
อ๋อ
หัวกะทิอ่ะ
คือข้างในมันแน่นจริงว่ะเฮ้ยจริงด้วย
ข้างในเนี่ย
โอ้ถ้ามึงไม่แช่ถั่วถั่วไม่นุ่ม
ถั่วเพิ่งซื้อมาตอน สายๆมันก็เลยแช่ ใช้เวลาในการแช่สั้นไปหน่อย เฮ้ยชิมมึงเดี๋ยวช้อนมันดู เร็ว เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมไม่ถูก
อ่ะ
อันนี้หัวมันเนี่ย
ใครเขาจะไปชมมึงวะ
อืม
นี่นะครับ
อือหือ
กินของฮักเปิ้ลดีกว่า
หัวกะทิ หลาม
พอดีไหมรสชาติแต่ว่ามันหวานนะ
มึงอ่ะ หวาน
แต่กินหวานไง
หัวมันหวานว่ะ
ก็หัวกะทิเนาะ
ถั่วจะครึ่งกิโลไว้อยู่หัวก็บอก
ยังมีกระบอกนึงถั่วล้วน
โอ้โห
อย่ารู้อยู่เนี่ยเดินถามพี่นาแกจำได้ไหมบอกไหนวะ
ถั่ว
เอาตอนนี้นะครับ ผมกินหลามก่อน
ไล่ปอกหมดเลยนะ
สรุปว่าสุกนะครับ
ถั่ว
ใช้เวลา1 ชั่วโมง